สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะ พักเรื่องผีสักวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่ปุ๊กอยากจะเล่น map Obby บ้างนะคะ และ map ที่พี่ปุ๊กพี่พี่และ map ที่พี่ปุ๊กจะเล่นในวันนี้นะคะ ชื่อว่า The Math Obby ค่ะ เกมนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะคะ ก็คือเอ่อตะลุยด่านคณิตศาสตร์ใช่ไหมปะเราไปลุยกันเลย มันเป็นยังไงโหเข้ามาแล้วข้างในอลังการงานสร้างมากนะคะ มีให้เลือกบวกลบคูณหารตายแล้วตายแล้ว <laughs> จะบอกว่าคณิตศาสตร์พี่ปุ๊กนี่เออไม่ค่อยเก่งนะบอกก่อนเลยนะ คือพอได้นิดหน่อย นิดหน่อย อ๋อมันมีให้เลือกห้องด้วยใช่ไหมคะอ่าบวกลบคูณหารบวกลบคูณหาร <laughs> เอาบวกก่อน เอาบวกก่อนพี่ปุ๊กจะดูโง่ในสายตาน้องๆก็วันนี้แหละ step หนึ่งถึงสิบไปวึบโอ้ตอนนี้ยัง easy นะคะสองบวกสอง สองบวกสองเป็นสี่เอ้ยเราต้องนำก่อนจะได้น้องๆจะได้รู้ว่าเราไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ลอกเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดไปแล้วพี่ปุ๊กไปแล้วฟึบฟึบฟึบหกบวกสามเป็นเก้าโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยกระโดดเฮ้ยเฮ้ยมันมีเฉียงเฉียงด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปดบวกห้าเป็นสิบสามโอเคเฮ้ยยังง่ายง่ายไอตัวเลขอะง่ายแต่ไอตรงเนี้ยมันไม่ง่าย <laughs> พี่ปุ๊กต้องกระโดดให้ทันก่อนคนอื่นมาไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นเขาจะหาว่าเราไปลอกคำตอบเขาโอเคเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกไปเฮ้ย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 เราเห็นแล้วว่าเราเห็นเขาเดินเข้าไปแล้วว่าเราเห็นคำตอบแล้วน่ะน่ะเราจะเดินมาทำไมเดี๋ยวเราต้องแซงคนนี้ไปให้ได้เราจะได้ไม่เห็นคำตอบน้องๆจะได้คิดว่าพี่ปุ๊กฉลาดสิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดจ้าโอเคคนข้างหลังเขายังคิดอยู่ <laughs> เขายังนั่งบวกอยู่โอเคเดี๋ยวขอดูก่อนสิบสองบวกสิบเอ็ดก็เป็นยี่สิบสามค่ะไปโอเคเฮ้ยฮึบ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 เอ้ยจะว่าไปพี่ปุ๊กก็คิดเลขไวเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยสิบหกบวกสิบสี่เป็นสามสิบ สามสิบโอเคไปวึบกระโดดวึบโอ้โหรู้สึกว่าเริ่มจะเก่งขึ้นแล้วนะคะโอ้ยตายแล้วสิบห้าบวกสิบเก้าเป็นสามสิบสี่ค่ะโอเคอุ้ยตรงนี้เป็นบวกคูณบวกเป็นตัวเหมือนกับตัวบวกเลยยังได้อยู่ยังได้อยู่ยี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสองไปไปเลยพี่ชนะแล้วนะคะตอนนี้เรามาที่ลบแล้วนะคะโอเคเฮ้ยบวกนี่ไม่ยากนะแต่ลบห้าลบสามได้สองเอ้ยอันนี้เหมือนกับทะเลทรายเลยอะ โอเค เฮ้ย ทำไมทางเดินมัน เบี้ยวอย่างนี้เนี่ย ฟึบ ฟึบ เก้าลบห้า ได้ ได้ ได้สี่ ได้สี่ <laughs> มีกระตุกนิดนึง อันนี้อะไร ห้ามโดนเหรอ ไอ้สีฟ้านี่ห้ามโดนเหรอ เออ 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 โอเค สิบสี่ลบหก สิบสี่ลบหกได้ เดี๋ยว <laughs> สิบสี่ลบหกได้แปด แปด โอเค โอ้ย เริ่มมีกระตุกแล้วนะน้องๆ โอเค เดี๋ยว ค่อยๆไป ค่อยๆไป นี่มีคนตกไปตายด้วย โอ้โห เป็นกะโหลกลอยมาเลย ปึ๊บ ฟึบ สิบเจ็ดลบสิบเอ็ด เหลือหก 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 โอเค อันนี้คืออะไร อันนี้คือห้ามโดนสีฟ้าแน่เลย ว้าย เหลือหก เหลือหก อุ้ย รู้สึกอับอายขายขี้หน้า อุ้ย เอาอีกแล้ว อ้า ไม่ได้ละ ชื่อเสียงของพี่ปุ๊กเนี่ย จะมาพังทลายเพราะคลิปนี้ไม่ได้นะ ฮึบ โอเค โอ้โห ยี่สิบสามลบสิบแปดใช่ปะ ยี่สิบสามลบแปดก่อนได้ ได้สิบห้า สิบห้าลบอีกสิบก็เป็นห้าไง ห้า โอเค โอเค <laughs> ต้อง ต้องมีการคิดอย่างนี้แล้ว อุ๊ย อันนี้ต้อง อุ๊ย ตายแล้ว ดวงจันทร์พี่ปุ๊กใหญ่มากอะ นะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว คือตัวพี่ปุ๊กอะ แบบมันใหญ่จริงๆอะ มันจะ มันจะไปรอดไหมเนี่ย คือถ้าเกิด ต้องไปใช่ปะ ดวงจันทร์โดนไม่เป็นไรนะ ฟึบ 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 มันแคบอย่างนี้เนี่ย โอ้ย สามสิบลบสิบห้าเหลือสิบห้าค่ะ พอสิบห้า สิบห้า สิบห้าบวกสิบห้าได้สามสิบนะจ๊ะ เดี๋ยว ฮึบ โอเค ฮึบ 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 พี่ปุ๊กว่าคูณนี่ไม่น่ารอดแล้วแหละ สี่สิบเจ็ดลบยี่สิบสี่ เอาเจ็ดลบสี่ เหลือสาม สี่ลบสอง เหลือยี่สิบสาม ไป โอเค ฮึบ ฮึบ ฟึบ เดี๋ยว เดี๋ยว ค่อยๆไป ค่อยๆไป ทำไมมันเริ่มยากแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ห้าสิบสองลบสิบสาม ได้เท่าไหร่วะ ห้าสิบสองลบสิบก่อน ก็เหลือสี่สิบสอง สี่สิบสองลบสาม เป็นสามสิบ สามสิบเก้า เฮ้ย เหลือสามสิบแปด สาม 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 สามสิบเก้า สามสิบเก้า <laughs> โอเค โอเค ไป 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 ฮึบ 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 โอ้โห ทำไมไม่เหมือนกันด้วย ฮึบ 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 เฮ้ยยะ เจ็ดสิบหกนะคะ หกลบสองเหลือสี่ เจ็ดลบสามเหลือสี่ ก็เป็นสี่สิบสี่นะคะ โอเค ฮึบ ว้าย สู่โลกอันไกลโพ้น หกสิบลบหก ก็เหลือห้าสิบสี่ อ๋อ โอ้ตายละ มันเริ่มยากแล้วอะ คูณกับหารนี่พี่ปุ๊กไม่น่าจะรอดแน่ๆเลยอะ โอเค <laughs> ลองไปดูกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดไม่ได้คือ ไม่ได้คือไม่ได้อะ เออ ไม่ได้ก็คือไม่ได้อะ สองคูณหนึ่งได้สองเออแม่สองแม่สองแม่สองได้อยู่ วิมันเร็วด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันทำให้เร็วขึ้นวะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ สามสองหกโอเค ยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห คิดเลขว่ายากแล้วกระโดดยากกว่า ฮึบ ฮึบโอเค ฮึบมันต้องสุดๆจริงๆฮึบ ฮึบ ฮึบเอ้ยเอ้ยโอ้โหตกใจหุยสี่สามสามสี่สิบสองไอ้น้องคิดนานคิดนานไปหน่อยนะน้อง พี่ไปก่อนแหละ โอเค ห้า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 ยี่ห้าห้าห้ายี่ห้ายังท่องได้อยู่ยังท่องได้อยู่ ฮึบ อันนี้ ปึ๊บเฮ้ยข้างๆเป็นแม่อะไรวะ ข้างๆเป็นลบ ฮึบ ฮึบ ฮึบห้าหกสามสิบห้าหกสามสิบอืมง่ายง่ายอยู่ง่ายอยู่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค เฮ้ย มันก็คือด่าน obby จริงๆเนี่ยแหละ เพราะว่าพี่ปุ๊กก็มาตายตรง obby นี่แหละ ฟึบ ฟึบ เฮ้ยโอเคเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้านะคะจำได้อยู่ยังท่องได้อยู่ตอนเด็กๆนะพี่ปุ๊กโดน คุณครูให้ <laughs> โทษทีโทษทีคุณครูให้พี่ปุ๊กท่องถึงแม่ยี่สิบสี่แต่ตอนนี้นะคะจำได้ถึงสิบสอง โอ๊ย อะไรเนี่ยทำไมมันยากจังเลยฮึบ ฮึบ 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 ฮึบเฮ้ยเมื่อกี้เกือบจะร่วงแปดเก้าแปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเก้าแปดเจ็ดสิบสองไป โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องไปตรงนี้ฟึบ ฟึบ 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 ฟึบเฮ้ยอันนี้โอเคอันนี้ง่ายๆฟึบ สิบเอ็ดสามเป็นสามสิบสามค่ะ เฮ้ยไม่ยากนะจะจบแล้วใช่ไหมคู่เนี่ยแต่หารนี่อืมหารนี่น่าจะยากนิดนึง เจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดค่ะ เฮ้ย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 งงงงงงงเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออันนี้ต้องขึ้นข้างบน เดี๋ยวมันติดหัว โอเค โอเค อันนี้ต้องลงใช่ไหมฮึบ ต้องขึ้น ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลง ฟึบ สิบห้าห้าสิบจ้า โอ้ยคูณไม่ยากนะคะโอเคเข้าใจเข้าใจ ต่อไปนะคะด่านสุดท้ายที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือด่านหารจ้าโอ้โหคนเล่นคนสร้างเกมนี้เก่งจังเลย สร้างแล้วน้องจะได้ ฝึกคณิตไปด้วยแปดหารสองได้สี่จ้า เฮ้ยทำไมมันเหมือนเมื่อกี้เลย ว้า เอาใหม่ แปดหารสองได้สี่ ฮึบ เฮ้ยความจริงแมปอย่างนี้นี่เราสร้างเอง <laughs> สร้างสร้างเองก็ได้นะเนี่ย เดี๋ยวมัน มันไม่ได้ มันมันยากจัง เดี๋ยว คือมันเหลือรูให้กระโดดติดเดียวเองนะเนี่ย โอ้เด้งกลับตลอดเลยทำไงดี แล้วก็ โดดลงตรงนี้โอ้ เหมือนเดิมอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค หารว่ายากแล้วกระโดดยากกว่ายี่สิบสองหารสองได้สิบเอ็ดค่ะ ฟืบโอ้ยเร็วด้วย ปึ๊บ อึ๊บ โอ้โห โอ้โหเออเออ สามหกหารสามหกหารสามได้สองสามหารสามได้หนึ่งก็สิบสองโอเค โอ้ตายละ โอ้อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย อะไรกัน โอ้โหร้อยยี่สิบห้าหารห้าก็ได้ยี่สิบห้าไง โอ้โห อุ๊ย อีหยังวะเนี่ย อะไรคือ โดนได้อะไรคือห้ามโดนวะ อ๋อโหโหจะล่วงแล้ว โอ้โอ้โอ้ มันยืนมันยืนได้ด้วยเหรอเนี่ย โอเคโอเคโอเค โอ้ยพี่ปุ๊กนิ้วโป้งเก่งไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โอ้ยอีกนิดเดียวอย่าอย่านะทำไมมันยาวอย่างนี้ ทำไมชีวิตฉันยาวนานอย่างนี้ ต้องมาอยู่ในวงเวียน ปึ๊บ ไอ้ยะโอเคสองร้อยหารสี่ได้ห้าสิบค่ะ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้อันนี้ ฮึบโอเค เฮ้ย ฮึบ โอเคโอเคโอเคได้อยู่ ฮึบ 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 เก้าสิบหารสองได้สี่สิบห้าค่ะ ว้าเฮ้ยความจริงพี่ปุ๊กก็ฉลาดนะเนี่ยอืมอืมพูดเองชมเองคิดเอง น้องๆไม่ต้องชมพี่ปุ๊กก็ได้นะพี่ปุ๊กชมตัวเองได้ <laughs> เอาละ ตายละเดี๋ยวนะห้าหารห้าห้าหารห้าเท่ากับหนึ่งแต่เจ็ดหารห้านี่เท่าไหร่นะ เออ เท่าไหร่วะ สิบห้าสิบห้าอ๋อได้ละได้ละ สิบห้าคูณสองสามสิบคูณสามสี่สิบห้าคูณสี่ห้าสิบคูณห้าเจ็ดสิบห้าก็คือสิบห้า โอเคมีสตันไปหน่อยหนึ่งมี พูดมาก <laughs> ตั้งใจกระโดดแล้วน้องๆวึบ เอ้าแล้วไปยังไงวะ จะบ้าแล้วจะบ้าเปล่าแล้วมันจะไปยังไงจะให้กระโดดมาอย่างนี้หรอ เฮ้ย มันเดินได้ว่ะ เฮ้ย เดินได้เฉย เฮ้ย เดินได้เฉย เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ โอ้โห โอ้ พี่ปุ๊กนึกว่าต้องกระโดดแบบ กระโดดวึบแล้วกระโดดกลับมาแบบเป็นตัวแบบเป็นโค้งอย่างเงี้ย ใครจะไปทำได้ ห้าสิบหกหารสอง เอ่อ เดี๋ยวนะ ห้าสิบหกหารสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด ก็น่าจะเป็นยี่สิบแปดแล้วเนาะ พอยี่สิบห้าคูณยี่ ยี่สิบห้าคูณสองก็ได้ห้าสิบ มันก็ต้องเป็นยี่สิบแปด อันยี่สิบแปด โอเค เหมือนไม่ค่อยมั่นใจ อ้า ไม่รู้ว่ามันหมุน โอ้โห ฮือ ฮือ โอ้ มีให้พักด้วย ดีจัง ฮือ โอ้ย โอ้ย ยากอ่ะ กระโดดอย่างนี้ แล้วก็กระโดด เออ โอเค เฮ้ย เฮ้ย รู้สึกหงุดหงิด เอาละรอบนี้ พี่ปุ๊กจะทำให้น้องๆดู ว่า ว่าพี่ปุ๊กก็ทำได้ ว่าพี่ปุ๊กก็ทำได้ เสร็จแล้ว โอ้โห โอ้โห เจอโจทย์ เจอโจทย์เข้าไป อ๋อ เดี๋ยวพี่ปุ๊กตัดศูนย์กันนะ เจ็ดห้าสี่สิบห้า เจ็ดหกห้าสิบสี่ เจ็ดแปดห้าสิบหก งั้นก็น่าจะเป็นเจ็ดสิบแหละ มา โอเค เอาอีกแล้ว ด่านเขกหัวอีกแล้ว เออ พูดถึงเขกหัว พี่ปุ๊กโดนแบบ เมื่อสองสามวันก่อนพี่ เฮ้ย เดี๋ยว ค่อยคุย <laughs> เดี๋ยวค่อยคุย ตอนนี้งง อ๋อ ลงข้างล่าง คือเมื่อสองสามวันก่อนพี่ปุ๊กอะ โดนหัวโขก ตู้เสื้อผ้า ตอนนี้ยังเจ็บไม่หายเลย ฮึบ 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 อืม อันนี้กระโดดได้นะ แต่ต้องเหยียบตรงนี้ก่อน ฟึบ มันคือด่านสุดท้าย และนี่คือน่าจะเป็นด่านสุดท้ายของเรา ยี่สิบหก เอ้ย สองร้อยสี่สิบ หารหก พี่ปุ๊กจะตัดศูนย์ออกไปก่อนนะคะ ก็เป็น ยี่สิบสี่ หารหก หกสี่ ยี่สิบสี่ โอเค หกสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คูณ สี่คูณหก ได้ ยี่สิบสี่ ดังนั้น สี่สิบ คูณหก ก็ได้ สองร้อยสี่สิบ ย่า น่ะ มันจะประมาณเนี้ย เย้ ในที่สุดนะคะ พี่ปุ๊กก็ผ่านด่านมาได้ ก็ เอ้ย ขอชื่นชมเลยนะคะ คนที่สร้างแบบนี้เนี่ย ไหนขอไปดูชื่อซิ ใครสร้าง โอบิทโอ โอบิทโอ เฮ้ย เขาสร้างเก่งมากเลยนะ สร้างให้น้องๆได้คิดเลขด้วย แถมยังทำให้เราสนุกกับเกมนี้ด้วยนะคะ เกมนี้สนุกมากนะคะ ถึงแม้พี่ปุ๊กจะตายหลายรอบ แต่พี่ปุ๊กก็รู้สึกสนุกตลอดทั้งเกมเลย ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย